เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วจังหวัดระยอง สถานที่กักขังแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางมากกว่า 1,661 ไร่ 3 งาน 24.42 ตารางวา เรือนจำแห่งนี้นะคะได้นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตให้กับผู้ต้องขังชายค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว และเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกรมราชทัณฑ์ซึ่งความน่าสนใจไม่มีการกั้นรั้วเหมือนอย่างเรือนจำทั่วไป เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว เป็นเรือนจำในสังกัดเรือนจำกลางระยอง เปิดเมื่อปีพุทธศักราช 2506 เพื่อดำเนินตามภารกิจหลัก คือฟื้นฟูและแก้ไขพฤติกรรมผู้กระทำผิด ปัจจุบันมีนักโทษจำนวน 164 คน โดยผู้ที่จะเข้ามาอยู่ในนี้ต้องเป็นนักโทษชั้นกลางและชั้นดี กล่าวคือมีโทษเหลือไม่เกิน 5 ปี ซึ่งต้องผ่านการทดสอบและการประเมินต่างๆ เพื่อย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ เป้าหมายเดียวคือคืนคนใหม่ที่ดีกว่ากลับสู่อ้อมกอดของคนในครอบครัว เรือนจำนอกจากต้องปฏิบัติหน้าที่ควบคุมผู้กระทำผิดแล้ว ยังมีภารกิจสำคัญยิ่งในการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง พร้อมให้โอกาสผู้กระทำผิดได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง โดยเฉพาะการส่งเสริมให้มีการฝึกทักษะอาชีพ เป็นการยกระดับและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เต็มศักยภาพ เพื่อให้ผู้ต้องขังเหล่านี้สามารถกลับไปอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุข และไม่กลับมากระทำผิดซ้ำ วันนี้ค่ะเราจะพาไปร่วมพูดคุยกับหัวหน้าเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว จังหวัดระยองค่ะ ถึงจุดเริ่มต้นของการนำอะโวคาโดเนี่ยมาปลูกในเรือนจำและสิ่งที่ผู้ต้องขังชายที่นี่จะได้จากโครงการปลูกอะโวคาโดเขาจะได้อะไรกลับไปภายหลังการพ้นโทษ เราไปร่วมพูดคุยกันค่ะ
โครงการอะโวคาโดนะครับเป็นนโยบายของท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับท่านอายุธสินทพันธ์นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
มีนโยบายให้เรือนจำนะครับปลูกอะโวคาโดซึ่งอะโวคาโดเนี่ยนะครับมันมีคุณค่าที่สำคัญเลยคือเป็นเหมือนผลไม้ที่
อืม อร่อยด้วยเนาะ
ลดความอ้วน
อ๋อ
นะครับเป็นเหมือนคลีนแล้วก็กำลังฮิตในช่วง
ค่ะ
ของประชาชนของ
ผู้หญิงด้วยแหละ
ทั่วไป
ค่ะ
นะครับซึ่ง เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วได้รับมอบหมายจากกรมราชทัณฑ์นะครับเป็น1ใน 9เรือนจำนะครับให้ปลูกอะโวคาโดเป็นเรือนจำนำร่องก็ว่าได้นะครับซึ่งส่วนมากนะที่ส่วนมากจะเป็นเรือนจำที่อยู่เหนือหรือที่อยู่เป็นเรือนจำที่หนาวๆเช่นเชียงใหม่เชียงรายเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ อา
แต่มีเรือนจำเดียวที่ไม่อยู่ในเมืองห
ไม่อยู่ในเขตหนาว
นาวก็คือเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วสังกัดเรือนจำกลางระยองนะครับที่ได้
ค่ะ อืม
รับมอบหมายแล้วก็ เมื่อได้รับมอบหมายมาครับเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วก็มีพื้นที่มีกำลังคนแล้วก็มี
อืม
เจ้าที่ที่มีความรู้ความสามารถความพร้อม
ค่ะ
ที่ดำเนินการตาม กรมราชทัณฑ์นะครับก็เลยเตรียมพื้นที่ก็เตรียมพื้นที่มัน5
ค่ะค่ะ
ไร่นะครับแล้วก็อะโวคาโด
อืม
ประมาณ50ต้น
50ต้น
นะครับ50 ต้นปลูกพื้นที่ตรงเขาเรียกว่าตรงสวนผลไม้ของเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วซึ่งตรงสวนผลไม้ก็จะมีสวนทุเรียนสวนมังคุด
อืม อืม ค่ะ
สวนเงาะ
อืม
สวนอะไร ลองกอง
อ่า
นะครับแล้วก็จะเพิ่มสวนอะโวคาโดเนี่ยอีกหนึ่งสวน
เออมันดูแลยากไหมคะพี่อะโวคาโดเนี่ย
นะครับ การดูแลนะครับผม ส่วนมากนะครับก็ปลูกขึ้นมาง่ายนะครับ
อื
แต่
ม
จะออกผลได้ยาก
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับมันอยู่ที่การดูคือปลูกขึ้นขึ้นมันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งก็ขึ้นแน่นอนปลูกขึ้นง่ายนะครับแต่จะให้มีผลมีลูกมันยากนะครับแต่ส่วนมากก็จะถ้าหนาว
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
มันก็จะออก เยอะหน่อย
อ่า
ถ้าไม่หนาวก็จะออกน้อยแต่ทั้งนี้นั้นช่วง
อ๋อค่ะ
ที่มันน่าจะออกผลน่าจะเป็นช่วงที่ดูแลพิเศษของเจ้าที่ซึ่งระยะเวลานั้นเราอาจจะเอาหน่วยงานที่มีความรู้ความสามารถที่ดูแลโดยเฉพาะเนี่ย
อ๋อ เข้ามา
เข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าทางเราก็มีภาคีเครือข่ายเยอะมากเหมือนกันครับ
ช่วยเหลือหน่อยเนาะ อืมค่ะค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งที่เราคาดหวังอะว่าเอาการปลูกอะโวคาโดเนี่ยมาใช้อะค่ะมาปลูกในเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วเนี่ย
สิ่งที่คาดหวังแน่นอนครับเรือนจำทุกเรือนจำตรงกลางของเรือนจำทุกเรือนจำก็คือผู้ต้องขัง
อืม
นะครับผู้ต้องขังก็มี2อย่างคือควบคุม
ค่ะ
ทีนี้ควบคุมเราควบคุมได้อยู่แล้วนะแต่ที่สำคัญคือการพัฒนาพฤตินิสัยของเขานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญว่ายังไงก็คือตรงเนี้ยอะโวคาโดเนี่ยนะเราก็จะฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังแล้วผู้ต้องขังก็จะสามารถรู้ว่าอะโวคาโดคืออะไรมีประโยชน์ยังไง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับที่สำคัญคือการดูแลนะครับพอดูแลได้ปลูกได้ทีนี้ก็พูดถึงเรื่องการจำหน่าย
อืม อืมค่ะ
ซึ่งอะโวคาโดเนี่ยที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่ามันเป็นผลไม้ที่กำลังฮิต
กำลังต้องการของตลาดอืม
กำลังต้องการของตลาด ดังนั้นระยองเนี่ยปลูกได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครปลูก
ค่ะ อ่า
ถ้าผู้ต้องขังที่อยู่ตรงนี้สามารถพัฒนาพฤตินิสัยแล้วก็ฝึกวิชาชีพแล้วก็มีความรู้ความสามารถเนี่ย
อืม พ้นโทษออกไป
ผลออกไปเนี่ย
ก็เป็นอาชีพเขาได้เลยอืมสร้างรายได้นะพี่เนาะเลี้ยงครอบครัวได้
สามารถไปปลูกได้ แล้ว สร้างรายได้ได้ พึ่งพาตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยเขาก็จะไม่กระทำผิดซ้ำก็เหมือนกับ
อ่า ค่ะ
ภารกิจของกรมราชทัณฑ์นี่ครับก็คือ
อ่าพัฒนาพฤตินิสัย
พัฒนาเป็นนิสัย
คืนคนดีสู่สังคมอ่า
ครับแล้วก็ไม่กระทำผิดซ้ำนะครับภารกิจหลักของเราอยู่ตรงนั้น
ค่ะ อ่า
เฉยๆนะ โอเคอ่ะ ตัวเองอ่ะหนึ่งสองสามเขาไม้แก้วจังหวัดระยอง
ค่ะในฐานะที่ผอ.ดูแลที่นี่นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหัวเรือใหญ่ที่ดูแลที่นี่เป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ผอ.เป็นตัวแทน
ค่ะ
ของที่นี่ที่อยากให้สังคมที่หรือประชาชนที่รับชมอยู่ในขณะนี้ให้โอกาสผู้ต้องขังค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะทางกรมราชทัณฑ์ก็มีนโยบายในการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังการฝึกอาชีพด้านต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้ต้องขังเองเนี่ย ทุกคนที่เข้ามาณที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาจะทำผิดโดยสันดานเพราะว่ามีหลายหลายคนเนี่ยที่เข้ามาอาจจะเกิดจากความพลั้งพลาด
อืม ค่ะ
อารมณ์ชั่ววูบ
ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยก็คือไม่ได้เกิดจากความตั้งใจนะคะเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะประพฤติตนแล้วก็กลับตนเป็นคนดีได้นะคะบางคนหรือหลายๆคนได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนที่มาอยู่ในเรือนจำช่วงพักของชีวิต
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะก็ได้เห็นตัวเองสามารถทำอาชีพหรือว่ามีศักยภาพ
อืม
ด้านอื่นๆที่สามารถทำได้อีก
ค่ะ
ค่ะการเรียนรู้การส่งเสริมตรงนี้นะคะก็ทำให้เขาสามารถที่จะออกไปแล้วเนี่ยไปเป็นคนดีของสังคมไปมีอาชีพที่มั่นคง
ค่ะ อืม
นะคะพร้อมกับ การที่จะช่วยเหลือดูแลครอบครัวแล้วก็เป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้โครงการต่างๆเหล่านี้ทางกรมราชทัณฑ์เองหรือว่าทางเรือนจำเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็มีการฝึกวิชาชีพให้ผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่อง
อืม
ให้มีความหลากหลายแล้วก็อินเทรนด์ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะตอนนี้โลกเราก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วเองก็เช่นกันนะคะเราก็พยายามที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าพัฒนาศักยภาพของผู้ต้องขัง
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เหมาะสมกับการที่ว่าเมื่อออกไปอยู่ในสังคมแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสังคมให้โอกาสพวกเขาเนี่ยนะคะเราก็จะได้
อืม ค่ะ
ผลิตผล
อืม
หาเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
ซึ่งได้รับการขัดเกลาแล้วนะคะจากหน้าที่เรือนจำแห่งนี้นะคะก็ไปเป็นคนดีของสังคมได้เลยนะคะเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นคนดีของประเทศชาติได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ